ตาเนี้ยก็คือเป็นแววตาชื่นชมว่าหูพี่เคยมีปัญหาเหรอดูแล้วเหมือนพี่ไม่เคยมีปัญหาเลย ใช่ป่ะ
ครับเราไม่สามารถพกมุกไปได้ทุกที่ถูกต้องไหม
ชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไง
ไง
ผมอยากเห็นวิธีการขอกำลังใจจากคุณมากเลยครับ คุณเข้ม
พี่
คุณทำยังไงเหรอ
ขอเสียงเด็กๆในบ้านหน่อยแล้ว
เอาแบบว่าคนค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นเด็กๆในบ้านใช่ไหม
ครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นคนที่คุณรักอ่ะ
ฮะ
หุย
ทำยังไงทำยังไง
ขอเสียงคนทางบ้านหน่อยแล้ว
คุณนี่ไม่ยอมจริงๆ
หนูหนู หนูหนูมีบ้านกี่หลังอะหนู
<laughs> เอ้ยอันนี้น่าคิดนะฮะ
เออเดี๋ยวในบ้านเดี๋ยวหลังบ้านเดี๋ยวอยากฟังเสียงหลังบ้านอะ
อืม เออ
มีไหม
มีหลังเดียวนั่นแหละ
อ๋
อ๋
ครับผม
อ
อ
อุ๊ยอุ๊ย
ชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าไม่ฟังไม่ฟังนะไม่ว่ายังไงก็ตามแค่มีเธอกับฉันสองคนแค่นี้ก็พออยากให้เธอมาอยู่ด้วยกันนะเธอเอายังไงกับฉันล่ะมันจะมีเป็นล้านก็ไม่มีค่าเท่าเธอมาอยู่ด้วยกันนะเธอเอายังไงกับฉันล่ะมันจะมีเป็นล้านก็ไม่มีค่าเท่าเธอ